ลุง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 ตรงผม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 
มีใช่ปะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เยี่ยมมากหมู่บ้านลุง
Great! The village!
หมู่บ้านว่ะ เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง พ่อเฒ่าใส่หน้ากาก
สวัสดีสวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่งlightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมนรกสีเขียว Under Spirit อันนั้น of the Amazon นะแม่ฮึ <laughs> มาต่อจากคราวที่แล้วครับมันนี่ part ที่สามไม่เสียเวลาในการพูดคุยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง พ่อเฒ่าใส่หน้ากาก
เห็นปะ พี่เอ้ยพี่
เดี๋ยวก่อนก่อน
ก่อนก่อนเอ้ยเอาเนี่ยผู้หญิงที่เราช่วยปะนอนนอนมีที่นอนปะนอนได้ปะนอนนอนขอนอนได้เลยดิมีปะ
ก่อน ก่อน
เปเปนอนเป เปนอนขอนอนหน่อย
หาเป๊กอ่ะ เออขอขอนอนหน่อย
เฮ้ยพี่ทำอาหารที่ได้พี่ทำทำอาหารที่ได้พี่เอาเนื้อเอาเนื้อมาเอาเนื้อมาย่างเลยพี่
ขอนอนหน่อย อ๋อโอเคผมว่าผมไม่สนแล้วผมนอนเลยแล้วกันนอนตรง ตรงไอ้นี่แหละตรงแค่นี่แหละ
อ่ะอ่ะพี่เป็นอะไรผมก็เป็นด้วยเพราะผมนอนกับพี่ดีกว่าอ่ะ
นอนเลย เออ ผมเออ เริ่มขยายมาแล้ว
<laughs> มาเหมือนกันเลยพี่
ไหนๆก็
พี่หัวใจเต้นหนักว่ะใจเต้นแรงใจเต้นแรงใจเต้นแรง
เอาบ้าเอ้ยเนื้อไหม
<laughs> ไม่ได้แดกอีกแล้วล่ะ อะไรวะน้า โอ้โหมีอีกอันที่ เออประดิษฐ์กัน หิวหิวโอเคเข้าใจเพื่อน ใจอู้ใจผมเต้นหนักเลยว่ะผู้เฒ่าผู้เฒ่าเขามีเอ่อ แนวกินไหมพี่มีแบบว่า breakfast ไหมครับมี breakfast ให้เราไหม อาหารเช้าอะไรเงี้ยไม่มีหรอวะ โอ้โหเจ๊นั่นก็นอนหลับสบายโกนด้วย
โอ้โหแบ่งไม่แบ่งเลยอ่ะที่นอนอ่ะ อีเจ๊อ่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดอีกเหรอ คิดแค่แต่ว่าถ้าขากูอีก ขากูมีอะไร โอ้ยเคหมู่บ้านมึงสกปรกชิบหายเลยวะ
อ่า นี่แน่อาหารอาหาร ต่อให้กูไม่อยากกินกูก็ต้องกินแล้วล่ะย่างงูก่อนขอย่างงูก่อน
พี่ไปย่านพี่ตรงนั้นเลยพี่ตรงนั้นเลย ผมหาผลไม้รากกล้วยก่อนกูจะแตก อะไรเนี่ยมีอะไรอีกเนี่ยวันแล้วกูโดนอะไรอีกเนี่ย
มาเลยมาเลยขอย่างงูก่อนเลยอันดับแรก ลุงลุงลุงได้ได้มาสองได้ได้งูมาสองชิ้น
เดี๋ยวพี่ขอชิ้นหนึ่งพี่ แต่เฉพาะกู เดี๋ยวค่อยไปคุยนะผู้เฒ่า ค่อยไปคุยนะโอเคป่ะเดี๋ยวขอ กินงูแป๊บนึงหางกระดิ่งขอกินหน่อยเถอะ โอเคดีขึ้นมานิดนึง
โอ้
ไหมไหมล่ะ อ่ะถ้าออกไปหาอาหารนะจะตายหาแล้ว ต้องหากะลามะพร้าวมาสับครึ่งอ่ะ ต้มน้ำ หนอนนี่กินได้ป่ะพี่หนอนกินได้ป่ะ ดักแด้ดักแด้
ฮะ
Disgusting. Ugh.
เออสุขภาพจิตลดห้าเอ็ดเคได้ได้โปรตีน เวลาหัวใจหยุดเต้นแล้ววะ
คุณไม่สามารถใช้อาวุธได้ในระยะโทเทมของเผ่าอ้าว แล้วกูจะสับโอ้กูจะสับสมุนไพรได้ยังไงล่ะอีพ่อ
นั่นอ๋อในเขตนี่เหรอไม่ได้เหรอต้องออกเขตออกนอกรั้ว
ใช่ เดี๋ยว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  ทำไมตัวนี้มันคุ้นๆจังวะ
ตรงนี้พื้นที่สี่สิบสี่สิบสาม
ใครมาทำโครง ใครมาทำโครงบ้านไว้ตรงนี้เนี่ย
ผมไงก็คุณบอกว่าพี่ผมไม่ได้ยินเสียงคนเสียงคนป่าผมบอกพี่ผมก็เลยทำโครงไว้ตรงนั้นไง
อ๋อ เฮ้ยลุงลุงลุงตรงโครงลุงมีน้ำมีน้ำมีน้ำอยู่น้ำกินน้ำก่อน
เคเคเคดื่มน้ำที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปไอ้นี่ ค่อยไปเอากินเห็ดเอามีเห็ดอยู่ตอนนี้เห็นแป๊บ
เอ๊ะ
ๆดื่มไปเลย
ได้อยู่ น้ำน้ำสะอาดน้ำ
No, bad idea.
เออได้อยู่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 
สะอาด
Oh.
คุยกับพ่อใหญ่ให้แล้วก่อน
อ่าคุยกับพ่อใหญ่ก่อนดีกว่า ระหว่างรอคุยย่างเนื้อนกไว้
อ่า
Eoa Kinea
อ้าว เอาวะเข้ามาถึงปุ๊บเรียกเลยวะ
อ่ะคุยอ่ะ
Uyoa Jako.
เอ่อผู้เฒ่าขอบคุณที่ช่วยนะ
อ่า
อ่า
พี่ผมแม่ผมคุยไม่ได้ปะ
กด E
พี่ต้องพี่ต้องอย่ามองหน้าเขานะผมจะมองแทน
ได้ปะ
อ๋อพี่ดูอยู่มั้ง
ไม่ได้แล้วอ่ะ อ่าผมผมผม
อ๋อ อ๋อพี่ดูก่อนพี่ดูก่อนดูทีละคนดูทีละคน
อ๋อ
อ่าว่า
โอเค
Amino Ananake
อ่ะ
Fumahine. Ele.
อ๋อเอ้ยผมพี่พี่พูดกันป่ะผมได้ยินแล้ว
อ่า
Iyo Kongo Kongo mia
มีอาได้แขก อ๋อใช่ป่ะ
Were Bowaka
อ่า
Hakta Ananake
อ๋อลุงลุงเห็นอยู่ใช่ป่ะ
Tam
อ่าอ่าผมบอกคุณยังไงดีใช่ป่ะทำทุกอย่างเพื่อ
Anito en
อ๋อ
Entaro
แสดงความ
โอเค
Teko.
ขอบคุณอ่า
อ่าใช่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 
Ngajako Jako
ช่วยแจ็คโคเพราะแจ็คโคจะช่วย
Ngawe
He hakta reko.
หมู่บ้าน แต่ผมช่วยคุณยังไง
อ่า
He maki ataimo hina.
ทำไมดูว่างเปล่าเผ่าเราอยู่ไหน
Es nue egua
วาราหาโจมตีพวกเรา
อ่า
Hea sukua
ทำร้ายลักพาตัวผู้หญิงและเด็กๆหนีข้ามป่าไป
Nea oktues Nyomwe
คุณ
Heno
จะช่วยงั้นเหรอ
Kuazene.
Remo jinakta
ผมสิเฮซูเนล
tikna e
อ่ะ
ที่พาซุ้มเขากลับมาให้ได้
malo.
อ่าใช่ไหมผมถูกต้องขึ้นพร้อมกันใช่ไหมของพี่
เอาเลยลุง อ่าฮะ
อ่าดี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 
เอ่อความเชื่อใจแปดร้อยผมต้องการให้คุณช่วยอะไรวะเนี่ย
บล็อกพอสนทนาใหม่ด้วยพี่แซมมาต้องเปิดตัวทีดูป่ะผมจะไม่ได้ ดูแกวะ ตัว R ไม่ใช่
มีแต่ มีแต่ไปไปก่อนนะ
อ่าเอาลองได้ไหนพี่มีมีแค่ไปก่อนละ
ใช่ใช่ใช่ใหม่
เลือกอ่า อ่าลองดู
มีบทสนทนาใหม่แต่เลือกไม่ได้มีแค่ติ๊กไปก่อนนะเนี่ยตรงนี้
อ่าลองลองติ๊กไปก่อนนะดูเลย
Dahuna ne te buana.
ว่าไงบ้างพี่
I need to rest.
สนทนาใหม่ความเชื่อใจหมู่บ้านอ๋อนี่ไงในสมุดในสมุดมีเทียบลง
เนี่ย
Oyoa Jako.
อ่าฮะ
Nahuna nete buana.
เออไม่ได้ละมีแค่ไปก่อนนะละ
ทำให้หมู่บ้านเชื่อใจนี่ไหม quest
อ่าฮะ
นี่พี่
ไม่ใช่หาช่วยเหลือ
มันบอกว่าความเชื่อใจหมู่บ้านมูอากีใช่ไหม ทำอย่างไรให้หมู่บ้านเชื่อใจค้นหาและช่วยเหลือชนเผ่าจากหมู่บ้านก็คือคอยตระเวนหาความช่วยเหลือปลดปล่อยวิญญาณของสมาชิกเผ่าก็คือการที่เราจี่เมื่อกี้แหละแล้วก็
อ่าใช่ อ่า
เรียนรู้ตำราจากศิลาหินต่างๆนานาแล้วก็ทำลายเผ่า อ่าพวกค่ายของวาวารา วาราฮา
อ่า
อ่านี่คือสิ่งที่เราจะช่วยพวกเขาได้
อ่า
อ่า
นั่นแหละคือเราที่จะต้องไป
ตอนนี้คือผมว่าต้องทำกับข้าวแล้วทำที่นอนที่นี่ก่อนนะผมอยากอยากได้เลือดเต็มร้อย
ภารกิจ เฮ้ยเอาเต็มร้อยเลยเหรอ
ตอนนี้ผมแค่ครึ่งเดียวเองอะ stamina ก็แค่ครึ่งเดียวผมทำที่นอนที่นี่ก่อน เดี๋ยวจะนอนข้างเจพี่แซมนอนข้างเจผมจะทำให้
นอนข้างเจ๊เหรอ ถีบอีเจ๊ลงไม่ได้เหรอวะเจ๊
เจไม่นอนโคตรแซ่บเลยว่ะพี่ วางวางที่นอนบนนี้ไม่ได้ด้วย เอาไม่สร้างอะไรเลยพี่จริงๆมันไม่เราที่นอน
อ่าฮะ
จบจบละจบละแม่งโคตรห่วงที่เลย
มันต้องมาสร้างข้างนอกอะนอนหน้าหมู่บ้านเขาไม่เชื่อใจเราอ่ะเราต้องมานอนหน้าหมู่บ้านแล้วลุง
เออ เออนอนหน้าหมู่บ้านนะนอนหน้าหมู่บ้านก็ได้วะ
ได้ยินไหม
ได้ยินเสียงเดิน เสียงมีชีวิตมันขยับตะกี้ stamina ผมน้อยมากว่ะตอนนี้
ลุงมาตรงนี้มาตรงผมเนี่ย
ไหน
ผมได้ยินเสียงคนร้องเพลง
ผมไม่ได้ยินมันหลอนปะเนี่ย
ไม่หลอนจริงนี่อยู่ตรงนี้ลุง
เฮ้ยเด็กเด็กพี่ใช่ปะ
ไอเด็กไอเด็กเคียรอด้วย
เด็กเด็กพาไปไหนพี่พี่อย่าเพิ่งพี่แต่พี่กูจะหลับพี่อย่าเพิ่งไปพี่กูจะหลับพี่
ไม่รู้
<laughs> รอกูแป๊บ กูจะหลับ
เออเชี่ย
งูกัด
เกือบ
อ่ะพี่พี่แซมผมต้องนอนจริงว่ะ ขอนไม้นี่แล้วกันนะ พี่ปลุกผมด้วยนะ
ฮะ
ผมกำลังจะน็อก พี่ต้องปลุกผม พี่ต้องปลุกผมจากฝันร้าย
เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำที่นอนให้เดี๋ยวผมทำที่นอนให้แป๊บนึง
พี่ผมทำแล้วพี่ย้อนกลับไปตะกี้พี่ย้อนกลับไปตะกี้ได้ โอเคพอมีเวลาเฮ้ยมาร้องเพลงว่ะ โอ้ยร้องเพลงว่ะจริงว่ะ กลับมาทำตะกี้พี่ตอนนี้ผมฟังไม่ให้อ่ะพี่มีต้นปาล์มแถวนั้นเพียบเลย หรือทำที่นี่เลยพี่ทำตรงนี้เหรอใช่ปะ
ฮะ
ปูแบบแปลนยังพี่
ไม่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 ผมไปไปที่เดิมไม่แหละผมจะเก็บไอ้พวกนี้ไปด้วย
โอเคโอเคมาช่วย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 อ่ะ มันมาทางไหนวะเนี่ยเสร็จปะ
อ่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะ
อ่ะผมรอ โอ้ stamina กัน
นอนนอนเอาแค่ให้เต็มก็ได้มั้ง
เอา stamina เกินครึ่งก่อน อาหารค่อยหากินเอา โอเคได้ละ พร้อม
ลุงนอนอีกก็ได้นะลุงนอนอีกก็ได้
นี่ได้ได้พี่ได้ได้มาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเหลือเหลือแค่
โอเคโอเคโอเค
ไปต่อได้ไปต่อได้ค่อยหาของกินข้างหน้าเราได้ขาดแค่ของกินอ่ะ ของกินหมดแล้ว
หึ
หมูหมูอุ้ยไม่ใช่ตัวนี่พี่ตัวนิ่มตัวนิ่ม แวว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  ไปทางไหนดีแกพี่ซ้ายหรือขวา
ซ้าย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 
ใช่เหรอวะ ผมจะได้ว่าขวาพี่เหรอ
ซ้ายซ้ายเนี่ย
มันมันไม่ มันไม่มี
ยังไม่ยังไม่ไปถึงไหนลุงก็หลงแล้วอ่ะ
มันไม่มีโครงกระดูกไม่ใช่เหรอตอนมานี่มันต้องมีรังผึ้งตรงต้นไม้ไม่ใช่เหรอทางเดียวกันทางนี้เหรอ
ผมผมเก็บรังผึ้งไป
เอาล่ะโอ้ยผมอุตส่าห์จำรังผึ้งไว้พี่เนี่ยผมเป๋ว่ารังผึ้งคุณเก็บไปเนี่ย
เนี่ยมันวิ่งแล้วเนี่ยมันวิ่งแล้วเนี่ยลุง
เออไล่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  เออ
เห็นแต่ดักมันไว้
เออเห็นในดักไปไปปักละปักละ ปักละพี่กระดูกเพียบเลยวะ พี่ไปไหนละ พี่ขึ้นบนพี่
มันพาไปหาพ่อมันหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ พี่เจอแล้ว
นี่ไง มันพามาหาพ่อมันจริงด้วย
พี่ ได้เวลาแล้วพี่
หมดมันเพื่อเอาความเชื่อใจ
ยิง
จึ๊บเฮดช็อต
สวย ฆ่ามันพี่จู่โจม พี่แซบยิงพี่
จึ๊บ
โดนปะโดนปะ
โดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง
แทงแทงแทง
ลุงระวัง
เออ
ตาย
เด็กมันร้องเพลงตรงนี้พี่
ใช่ใช่ใช่มันร้องเพลงอยู่ตรงนั้น
มันพาไปต่อเลยพี่มันพาไปต่อนาทีเดียวพี่
โอเคโอเคโอเคไปต่อไปต่อตามตาม
ไปไหนบักลาหยิบหยิบ พี่ผมจับเด็กได้พี่จับเด็ก <laughs> เออ
อ๋ออ๋อน่าจะเอาไปคืนหมู่บ้านหรือเปล่าเฮ้ยวันนี้ผมเจอกล้วยผมเจอกล้วยผมเจอกล้วยเก็บกล้วยก่อน
เออเก็บเก็บมึงที่เป็นไซบักลาหมูไม่ดูตูดไม่ตูดมัน มึงขี้คาดากเลยตัวนี้
เอาเดี๋ยวผมเก็บอาหารไว้
เออเก็บเก็บพี่เก็บมาด้วยมันไหลมึงซนจังเลย
ไปไปไปเอาไปคืนเอาไปคืน
เออกับหมู่บ้านหมู่บ้าน มึงมาไงของมึงเนี่ย
เออ
ซนที่ป่าเลยมึงเนี่ยจะตูดเนี่ย เอาไว้กลับบ้านน้องบักลากลับบ้านกลับบ้าน
เอ็มเตอร์ดักไวไว
เออได้ดักเอาเอาเพิงต่อดากมึงซะบ่ หัวรอหัวรอ
เรียบร้อยลุงกลับบ้านไปก่อนเลย แป๊บนึงผมเจอเนื้อป่ะ
เกเกเกพี่
ผมเจอสุดยอดเนื้อ
อ่าเคเคเคเอามาเฮ็ดกินน้ำไอ้มาแบ่งปันเนี่ยนะ เจ้าเบาดูบักลา บอกอย่างมวนผู้เดียว บอกแล้วก็เล่นยาอะไร นั่น
รังผึ้งโอเค
เออเอาเอา เออแมนแมน
กำลังกลับกำลังกลับกำลังกลับ
เฮ้ยไอเด็กนี่มันอารมณ์ขันดีอยู่พี่ มุกมันเอาเรื่องเลยนะ
นะ
มันเล่าเรื่องเอาเรื่องนะเอาเรื่องเก่งกับจ่าตี้ไปนะ
ใช่เหรอ
เออ เฮ้ย
รอด้วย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 จะถึงแล้ว
มาแล้วพี่เร็วมาแล้วพี่ พี่ผมวางเด็กคืนเผาแล้วพี่
เอ๊ะสวย
เออความเชื่อใจขึ้นมาสามสิบพี่ ดูในสมุดนี้ความเชื่อใจไหนวะ อ่าขึ้นมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบทับพันอ่าโอเคบักหลาอู้ใครตัดผมให้มึงเนี่ย
อ่า
อันนี้มึงตัดเองหรือว่าหนอนเทาะเออแทะหัวมึงเนี่ย
พันเลยเหรอ อ่ะคนละสองตอน
โอเค
เอาเลยลุง
เฮ้ยกล้วยผมอยากได้กล้วยอยากได้กล้วยอยากได้กล้วยพี่กล้วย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  พี่มีเนื้อเหลืออยู่นะพี่กินดิพี่เนื้อสุกอะ
ยังไงลุงลุงเก็บไปยังอ่ะไอ้ชิ้นหนึ่งอ่ะลุงเก็บไปเลย
โอเค ผมมาแล้วผมกินเลยนะผมกินให้แบบค่าอายุผมเต็มเลยแล้วกันสบายใจดี
อ่าตอนนี้ทุกอย่างผมเต็มอยู่ อยากออกเดินทางมากเลยตอนนี้
โอเคตอนนี้ผมเหลือน้ำครึ่งนึงแต่ว่าได้อยู่เอาเดินทางได้นะผมเดินทางได้นะถ้าค่าอย่างงี้สบายเลย
ต้องมาทางต้องต้องต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้เพราะว่าผมเห็นศิลาทางนี้
โอเค
ที่มันเป็นแอ่งน้ำอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไป
ไป E อ่ามาทาง
พี่แซมมีปิงอยู่ขาพี่ป่ะผมหยิบให้ป่ะ
E
ผมเห็น
อ่าอ่าจีบได้เลย
โอเคหายัง
ยังยังไม่หมด
อ่าผมหาไม่เจอขาซ้ายพี่อยู่ขาซ้าย ผมหาไม่เจอแล้วว่ะอยู่ขาซ้ายเนี่ยแหละ ผมหยิบไม่ได้แล้วว่ะล่าสุดอยู่ขาซ้ายเช็คดู
ขาซ้ายใช่ไหมอ๋อโอเคเห็นละ โอเค
เฮ้ยพี่
เบื่อ
เอาเรื่องว่ะ
เอ้ย
พี่หยิบปุ๊บ
ลุง
มันมาต่อขากูปั๊บเลย ว่าเลยพี่อะ
ลุง ลุงลุงเห็นข้างหน้าเราไหม
เดี๋ยวนะผมเอาปิง
เสียงแมงวันวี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 เนี่ย
ใช่เราได้ยินเสียงแมงวันอยู่ มันตอมขี้เหรอเอ้า
ขี้ก้อนมาเริ่มเลยลุง
อ๋อ เย็ดเค
ขี้ไหมล่ะ ขี้ก้อนมาเริ่มเลย อ่ะลุงเดี๋ยวตัดไปรอ
อ่ะผมอุ้มแล้วผมอุ้มศพแล้วอ่ะลงมาพี่ลงมา โอเคโอ้ มา กรรมกรจะชัดภาคนี้
เออสับปะเลออะ
เออสับปะเลอใช่ใช่สับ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 เจาะจอยเร็วเร็ว อ่าไงเงี้ยไปลูกเบอ่า
เออ
มาได้เวลาทำพิธีให้เขาหน่อยครับปลดปล่อยดวงวิญญาณ
โอ้ผมได้อดเป็นคิงออฟป่าไผ่เลย
อ่าใบปาล์มใบปาล์ม
ใบปาล์ม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงต้นนี้พี่ต้นใกล้ๆเลยเนี่ยตัดให้
ผมตัดใบตองรอเลยแล้วกัน
โอเค
จำได้แล้วใช้อะไรบ้าง
เออ เออโอเคโอเค
ทำพิธีบ่อย
เฮ้ยมืออาชีพเรียกประสบการณ์ว่ะ
เออเขาเรียกประสบการณ์
เราจัดมาหลายงานแล้วหลายศพแล้วเหรอ
โอ้ไม่ได้ซองเลยช่วงนี้
เออทำไมไม่ได้สอง แหมทำงานดีรวดเร็วเลยนะเราเนี่ยเรียบร้อยท่อนซุงสองเดี๋ยวนี้ท่อนซุงอ่า
เรียบ อ่ะ
อ่าหันไม้
เรียบอ่ะ
ผมต้องเอาของออกอีกแล้ว จัดของก่อนนะแป๊บนึงโอเคได้แล้ว
โอ้ของผมไม่พอเลยอ่ะไม่พร้อมอ่ะ
เอาผม เอาผมไม่ได้ให้พี่ สับเลยพี่สับเลยผมเก็บให้
จึ๊บ
อ่าอีกอันเดียวอีกอันเดียว
อ่ะ
โอเคมาผมเก็บให้อ๋อพี่ได้จ้ะ
อ่ะ อ่ะไม่ไม่ไม่ผมเก็บไม่ได้
อ้าวไปไหนล่ะอ๋อโอเคโอเค
เนี่ยนะมาอยู่พื้น
พี่ห่อเลยพี่ <laughs>
มาถือไปตองรอละ
ห่อพี่ห่อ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 ข้าวต้มข้าวต้ม ห่อห่อ
ถือไปตองรอละอ่ะ
อ่า จุดไปพี่ผมมีหญ้าแห้งให้พี่เปล่า ไปเก็บข้างหน้าพี่ก็ได้นี่ไงเต็มไปเลยเออ
โอเคโอเค ผมไล่ผมไล่เก็บใบตองแห้งไว้ใช้ก่อน
โอเคโอเค ผมต้องทำอันนี้ใหม่ก่อนที่อัคนีไปทำขวานใหม่ก่อน
โอเค อ่ะจุดไฟเพื่อเผาง่า รู้ว่าเอ่อทุบค่ายได้สี่สิบแต้ม แต้มเล็ก
ได้ยี่สิบ มันได้ยี่สิบป่ะ
อ๋อ
เผาศพได้ยี่สิบ
ไปแต่คนดูบอกว่า เราต้องไปทุบไอ้ ไอ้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 พวกนั้นด้วยทุบบ้านในพวกนั้นนะ แต่เอาไว้ก่อน
อ๋อเหรอ ที่เราไปเคมมาน่ะนะ
อ่าฮะทางนี้ทางนี้ลุง
โอเคโอเคพี่ไปไป ใช่ปะวะเนี่ย อ๋ออ๋อ ที่มันมีศิลาเกี่ยวกับสิ่งภัยสัตว์ร้ายที่เป็นตัวสีขาวใช่ปะ
อ่า
เดี๋ยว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 ในสมุด
พวกเขาออกตามหาเอา
นี่ไง
เอ้ยอ่านไม่ทัน
นี่ไงพวกเขาออกตามหามันทุกเช้า
อ่า
ยามที่แดดออกแต่กลับไม่มีใคร หาพบหรือว่าพบเจอ
อ่า
หามันทุกเช้ายามที่แดดออกแต่ว่าทุกเช้าอรุณ ตามล่าสิ่งมีชีวิตอ่า ภัยอันตรายตัวสีขาวใช่ปะ
แปลกประหลาด
มันมันไม่มีกระดูกใช่ไหมท่านบอกใช่ปะ
อ่าฮะ ใช่ใช่ไม่มีกระดูก
ไม่มีหนังไม่จะมีกระดูกไม่มีหนัง
เออไม่มีหนังสามสิบเก้าสามสิบอ๋อตอนจุดเราอยู่ตรงศิลาตรงนี้
สามสิบเจ็ด นี่ไงศิลาตรงกลางน้ำนี่ไงที่เราอยู่
อ่า
สามสิบเก้าแถวบนสามสิบเจ็ดแถวขวาโอเค
ฮะเรา เราจะไปไหนต่อเราขึ้นเหนือดิขึ้นเหนือป่ะ
อ่าเราไปตรงแอ่งน้ำทางขวาสุดแล้วใช่ปะ
อ่าฮะเราไปมาแล้วนี่
มันมีถ้ำที่เราเชื่อม
เฮ้ยหรือหรือ
เรายังไปไม่ถึงแอ่งน้ำนะปะ
หรือว่าหรือว่าหรือว่ายังวะยังแล้วเนี่ย
เรางั้นเราก็ดิ่งดิ่งขึ้น
ถ้างั้น E
ทางขวามือใช่ดิ่งขึ้น E ก่อนแล้วค่อยหันขึ้นเหนือปะ E ที่สุดแล้วค่อยหันขึ้นเหนือปะ เอ๊ะแต่ E เราเคยไปแล้วนี่
กินน้ำ E E เราไปโซนล่างนี่ E อ่ะ
อ๋ออ๋อคนละ E เนาะโอเคทางนี้
ใช่ใช่
เออนี่ไงพี่มีทางขึ้นด้วย
ไป
โอเค ไปกัน
ออกคนเผ่า เฮ้ยกับดักกับดักกับดัก
พี่กับดัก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  โอเค
อ๋อเรียนรู้เรียนรู้กับดัก
ใช่ใช่ใช่ แมงวันอีกแล้วอ๋ออันนี้ศพ ศพสัตว์ซากสัตว์ไม่ใช่ศพสัตว์ซากสัตว์
ขี้ขี้สัตว์
ตรงนี้มีเอ้า ก็จะ นี่เราเคยมาแล้วนี่ นี่มันทางเดิมปะเนี่ย หรือเราเคยไปมาแล้วจริงวะพี่
นี่ ทำลาย ทำลาย
อะไรพี่ทำลายบ้านเออ
ทำลาย ทำลาย เฮ้ยได้ห้าว่ะ
อ๋อได้ห้าโอเค ทำลายหมู่บ้านโอเค เราเดินทางต่อดีกว่าโดยที่ไม่ใช่เส้นนี้แล้วเส้นนี้เรา ถ้าเราสุดแล้วมันยังยังหาทางแบบให้เต็มพันไม่ได้ค่อยกลับมาที่นี่รอบหลังสุด
อ่าฮะใช่
จะได้ไม่เสียเวลาไปเส้นทางใหม่ดีกว่า
ใช่เราต้องไปก่อนเราต้องไปก่อนก่อนที่จะเต็มพันเราจะไปทางไหนอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ตำแหน่งสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดงั้นเหรอเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดงั้นเราต้องดิ่งไปที่ช่องสามสิบเก้าพี่สามเก้าสามหก สามเก้าสามเจ็ดแล้วก็ดิ่งขึ้นเหนือเลย
อ่ะสรุปเราก็ไปทางเหนือใช่ไหม
ใช่เราจะดิ่งขึ้นสุดเลยทีนี้สามเก้าสามเจ็ดที่ทีนี้ไป
อย่างนั้นขึ้นเหนือ ทางนี้เหนือทางนี้
อ่าน้ำข้างหน้าเนี่ยอุ้ยเก็บผลไม้ก่อนเจอน้องส้มปะพีผวด
โอ้ แต่แต่จริงๆนะเกมเนี้ย ได้ใช้เข็มทิศแบบว่า
คุ้มค่าสุด
ไอ้นี่ใช่คุ้มค่าจริงถ้าไม่ใช้นี่คือแบบไม่ได้หลง
ๆลงไปผมเจ็บปะเนี่ย
หลงทาง
เจ็บปะเนี่ย ชิบหายเลยพี่
ลุงลุงลุงจะไปไหนอ่ะ
พี่ไหนเนี่ย
เอ้านึกว่าลุงจะขึ้นเหนือ
พี่ผมเจอคนป่า
เอาชิบหายแล้วลุงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันนั่งอยู่ริมน้ำเลยพี่กลับมาที่เดิมพี่ผมอยู่ข้างบนนี่แหละพี่ลงไปข้างล่างเหรอ
เราได้ยินเสียงละ
เห็นไหมมันนั่งอยู่นะพี่ผมมีธนูป่ะวะผมมีธนูป่ะเก็บก่อนนะ ธนูผมเหลือป่ะวะ เออเหลืออยู่ เอาเพื่อนตายไม่รู้เรื่องอีกเหรอ มาดิ
จุ๊บ
เออสวยพี่สวย นี่แหละ
จุ๊บ
สวย
ตายตายสามแล้ว
มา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 ตัวเดียว
โอ้ ธนูหมดแล้ว
นี่แหละมันหลบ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  ช่วยพี่ช่วยกันช่วยกัน
ได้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 เกือบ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 
นี่เออโดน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  เออโอเคโอเค เฮ้ยเชี่ยโดน อ้าวชิบหายเออกูมีแผลเลย
นี่แน่ เต็มกระบาล
แผล แผลที่ไหนเนี่ยแขนแขนหรือขาทีนี้ น่าจะแหวะเอาเรื่องอยู่ เวอร์ดิแหวะอะไรล่ะ
เดี๋ยว
โอเค บ้าเอ้ย
ลุง
ฮะ
ผมเจอไอ้ที่ลุงสร้างแล้วแหละ
ใช่ผมเห็นแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องกลับไปที่นี่แล้วก็ขึ้นเหนือฝั่งนี้อ่าไปพี่
โอเค
ผมเจอรังมดเพียบเลย
ลุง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 หมากหมากหมากไหมหมากไหม
เฮ้ยนี่มันของเทพนี่หว่า นี่ผลไม้เทวดานี่ผลไม้เทวดาจำได้
คนละลูกคนละลูกคนละลูก
ดูของดีนี่ของดีของดี ดูดิได้ทั้งน้ำได้ทั้งบเดตสุดยอด พี่ถ้าเรากินมันได้ป่าวะรังอะ เฮ้ย ได้อะไรได้อะไรสีแดงๆด้วยในเกมบนอะ
นี่
ผึ้งเหรอ
เอ่อได้รังผึ้งมาใช่
อ๋อรังผึ้งนี่ไงกินได้ป่ะ
เก็บมาเลยลุงกินได้กินได้ผมกินไปสองรังแล้ว
โอ้ครับโอเคเดี๋ยวยี่สิบห้าโอเคเมื่อกี้ผมเจอทางข้างล่างข้างหน้าเรานี่แหละที่ผมเจอ พี่เห็นปะมันเป็นทางข้างล่างที่ผมเจอเนี่ยแหละเนี่ย
อ่า โอ้เจี๊ย
ทางขวามันมีคำสัญลักษณ์ว่ะเราเคยไปยังยังใช่ปะ
ฮะ
เห็นไหม
ถ้าถ้าถ้าเราเคยไปมันจะขึ้นนะมันจะขึ้นให้เรานะ
ตรงนี้ถ้ำไหนวะเราอยู่ตำแหน่งที่ สามสิบเก้า สามสิบเอ็ด
ในสัญลักษณ์ตรงไหนลูก
สามสิบเก้า สามสิบเอ็ด
อ๋อข้างล่างเหรอยัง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 ลงมาเลยยัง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 มาเลยมาเลยยังไม่เคย
ยังไม่เคยมา โอเคลงมาละ
ระวังระวังนะระวังนะ
มีพี่มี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 ตัวหนึ่ง
ระวังแมงป่อง แทงมัน แทงมันเออ
อ่าตายซะมึง
ทำลายด้วย ทำลาย
อ่าพี่ตำนานพี่มาละ อ่าน
It should
ทำไมผมได้ยินเสียงแมงวีวะ
มัน ควรจะบินได้
be able to fly.
เอ้นี่สัญลักษณ์นี่ไม่เคยเจอนี่ใช่ปะอ๋อนี่ไงอันนี้ช่างฝีมืออันนี้ตำนานช่างฝีมือ
มันควรจะบินได้
อ่ามันจะมีศิลาสำหรับปีศาจสีขาวช่างฝีมือ
อ่า
อ่าน้ำต้องสาบอ่าเราเจอสามศิลาละ
อ่าฮะใช่แต่ผมได้ยินเสียงแมงวันนะอาจจะเป็นศพคนก็ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมยินเสียงข้างบนอ่ะไป
ไปดูกัน
เหมือนเราทำพิธีสับปะเหร่อแล้ว มันชอบผูกกับต้นไม้ใช่ปะ
เห็ด มีเห็ดไหมเนี่ย ใช่ใช่ ถ้าไม่มี
อาจจะเป็นซากสัตว์
อาจจะเป็นขี้ก็ได้
ไม่เห็นนะ นี่เสียงแมงวัน
ต้องขึ้นไปอีก
หึอ๋อเสียงผึ้ง
อ๋อผึ้งเหรอ ปาก้อนหินใส่อย่างเดียว ไหนน้ำผึ้งเอาไปทำยาเหรอน้ำผึ้ง
ลองดูพี่คาบได้ปะ ตอนนี้เรามาทาง
อ๋อต้องใช้กับต้องต้องใช้กับใบธรรมดาเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน ไม่น่าเสียหรอกเก็บไว้ก่อน
อ่า
เจอหมูอีกแล้วอ่ะ
ใช่
แต่ปล่อยมันไปดีกว่า
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่สามสิบแปด สามสิบเอ็ดงั้นเหรอ โอ้เรามาจะสุดแล้วพี่จะบนสุดละ ใช่ใช่แอ่งน้ำตรงขวามือก็จะสุดแล้วโซนบนเนี่ยที่เราต้องมาเนี่ยแหละ
เฮ้ยเจอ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 ลุงเจอ
หมู่บ้านเหรอ
นี่นี่เจอ เจอเจ๊ โดนห้อยอยู่
เอ้าเจ๊โอ้โห
God, I'm thirsty.
อ่ะพี่ได้เวลาแล้วพี่ มาสับปะเลอศพสุดท้ายของค่ำคืนนี้พี่อ่าทุกคนศพสุดท้ายครับคืนนี้
อย่า
โอ้ยเฮียต้นนี้สับไม่ได้
ผมไม่กล้าเข้าใกล้
เอ้าผมโดนผมโดนพิษอะอะไรอะ ต้นนี้มีพิษเหรอ
ต้นไหนอะ
ต้นมีหนามมีพิษเหรอ เนี่ยผมสับแล้วผมโดนพิษเนี่ย เฮ้ยอะไร อุ้ยจริงแล้วแหละ
ไหนต้นไหน
พี่ผมมันไม่มีใบรักษาพี่พี่ขอใบหน่อยดิ เนี่ยต้นเนี้ยมีหนามเนี่ยผมตีไปตะเกีย
อ๋อเออว่ะ
เนี่ยผมตีไปตะกี้มีพิษขึ้นเลยอ่ะมีปะรักษา
ใบยาสูบมั้งอะ ได้ไหมรักษาได้ไหมใบยาสูบ
เดี๋ยวลอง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 แป๊บลองแป๊บ
ถ้าไม่ได้ก็มีดอกลิลลี่ให้
ได้พี่ได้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 ทันอยู่
โอเค
โอ้โหอยู่ดีๆจะสับต้นไม้
เกือบแล้ว
จะมา
เกือบลุงเกือบได้ไปนอนแทนอีเจแล้วล่ะ
<laughs> คือแต่ว่ามีขึ้นเรื่องหัวกะโหลกขึ้นต้องกินยาป่าวะพี่
ฮะ
ทำไมมันยังขึ้นอีกวะสมมีมากกว่าหนึ่งจุดหรือเปล่าวะเช็คก่อนนะ
เออใช่ลองเช็คดูนะ
อ๋อก็ค่อยมันก็ค่อยลดพี่ค่อยลดลงช้าๆได้อยู่ได้อยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเคผมตัดไม้ไปแล้วลุง
ไอ้ต้นบ้าเอ้ยต้นมีหนามกูจะไม่ได้กับมึงแล้ว พี่เต็มดังไฟเลยพี่ดังไฟเลย
เรียบร้อยผมจุดแล้วเรียบร้อย
อ่าพร้อม
งานดีงานไวจริง
เฮ้ยมือโปรจริงคิกออฟสับเปลือ
ๆลาก่อนนะเจ๊ ขี้คอสับเลย
สับเปลือ เอ้ยได้ยี่สิบ
โคตรสับเลยเลย
เออ
โอเคสงสัยเราต้อง สร้างแคมป์ตรงนี้นอนแล้วล่ะลุง
ใช่เราสร้างแคมป์นะพี่เอาตรงนี้แหละพี่เวิ้งเวิ้งเนี่ยแหละ
เฮ้ยนี่นี่ตรงนี้ไม้เยอะลุง
เนี่ยเวิ้งเวิ้งนี่แหละ
ไปตองพร้อมไปตองพร้อม
เดี๋ยววางแป้นให้วางแป้นวางแป้นก่อนวางแป้นก่อนจะได้มีที่กันฝน
นี่นี่นี่ โอเค
ไปทำอาหารด้วย อ่ะ
เสาใหญ่ปะน่ะใช้เสาใหญ่ปะ
ใช่เสาใหญ่เสาใหญ่เสาใหญ่สีตสีต้น ที่นอนนะที่นอนก่อน
จุ๊บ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  อ่ะ ขาดอีกกี่ใบเนี่ย
เฮ้ยพี่แซมอย่าว่าแต่กองไฟเลยที่นอนที่นอนก็กางไม่ได้ปะ
ครับ แต่ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ที่นอนก็ได้นะเราเซฟบนหลังคาก็ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเคเทียบกับราคาตามนั้น
ใช่แล้วก็ save
อ่า save ละ save ละโอเคขอบคุณเทพแซมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเทพลุงครับผม
ครับคุณทุกคนครับคนดูทั้งช่องเทพแซมช่องกับผมเฮ้ก็ช่วงนี้โควิดดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกท่านครับไปไหนมาไหนระวังเด้อ
Need to rest.
ใคร work from home อยู่บ้านหรือว่าปิดเทอมแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> นี่ครับนาวิกกับ lightkira ครับแนะนำก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นเกมอะไรไหมนะจ๊ะ
อ่าฮะ ไปแล้วหลังคาก็ไปแล้ว
เอ้าพี่
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> เอ้า ไปเหยียบทำไมเราตัว โอ้ยหนอหาเหยียบมันอีก
สวัสดีครับทุกคนครับพังแล้วครับหมุนอุ้ยปุ้ยครับ
<laughs> ไม่หอดนาทีครึ่งเลย โอเคครับ ขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าหากใครถูกใจชอบใจยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยกัน ถ้าใครไม่อยากพลาด live stream เกมนี้หรือเกมอื่นๆ รวมถึงคลิปสนุกๆในช่องเราก็ฝากเปิดกระดิ่งนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือกด subscribe ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าเกมหน้า part หน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกินไก่ทอด อย่าลืมทอดไก่กิน สวีดัสสวัสดีทุกคนครับ